ทานน้องเป็ดอินดี้ตอน ชอบเถียง ช่วงนี้คุณแม่ค่อนข้างกลุ้มใจมาก เพราะน้องเป็ดอินดี้ยิ่งโตก็ยิ่งดื้อ ชอบรั้นชอบเถียง เวลาคุณแม่บอกอะไร น้องเป็ดก็ไม่ยอมทำตามง่ายๆ จะต้องเถียงก่อนทุกครั้ง อย่างเช่น คุณแม่เห็นน้องเป็ดเล่นของเล่นแล้วไม่เก็บก็จะบอกน้องเป็ดว่า
น้องเป็ดจ๊ะ เลิกเล่นของเล่นแล้วก็เก็บสิลูก
น้องเป็ดกำลังระบายสีเล่นอยู่ ก็ตอบอย่างไม่สนใจว่า
น้องเป็ดยังไม่ได้เลิกเล่นนี่คะ
แต่ตอนนี้น้องเป็ดกำลังระบายสีอยู่นี่จ๊ะ แสดงว่าไม่ได้เล่นของเล่นแล้ว
น้องเป็ดระบายสีเสร็จก็จะกลับไปเล่นต่อค่ะ
น้องเป็ดเถียงไปเถียงมาอยู่อย่างนั้น และไม่ยอมเก็บของเล่นจนกว่าจะเก็บเอง ครั้งหนึ่ง น้องเป็ดกลับมาจากโรงเรียน เมื่อเก็บกระเป๋านักเรียนแล้ว ก็ตั้งท่าว่าจะออกไปเล่นข้างนอก ไม่ยอมรีบทำการบ้าน คุณแม่ก็เตือนน้องเป็ดว่า
น้องเป็ดจ๊ะ กลับมาบ้านแล้วก็รีบทำการบ้านให้เสร็จก่อน แล้วค่อยออกไปเล่นสิจ๊ะ
เดี๋ยวกลับมาค่อยทำก็ได้ค่ะ ยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะแน่
แม่ว่าทำก่อนออกไปเล่นดีกว่านะ เดี๋ยวน้องเป็ดเล่นกลับมาก็เหนื่อย เผลอหลับหรือลืมทำการบ้าน ไม่มีส่งครูแล้วจะโดนทำโทษเอานะจ๊ะ
คุณแม่พยายามอธิบายและเตือนน้องเป็ด แต่น้องเป็ดก็เถียงกลับไปว่า
ไม่เอาค่ะ น้องเป็ดจะออกไปเล่นก่อน ค่อยกลับมาทำการบ้านทีหลัง
แล้วน้องเป็ดก็วิ่งออกไปเล่นนอกบ้าน เมื่อเป็นแบบนี้มากๆเข้า คุณแม่ก็เริ่มกังวล และอยากจะหาทางแก้นิสัยชอบเถียงของน้องเป็ด ก่อนที่จะกลายเป็นนิสัยติดตัว กลายเป็นคนหัวรั้นชอบเถียง แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง จึงโทรไปปรึกษาคุณยาย คุณยายจึงแนะนำวิธีการแก้นิสัยเสียที่ชอบเถียงมาให้คุณแม่ลองใช้ดู เมื่อได้ฟังคำแนะนำ คุณแม่ก็ลองลงมือทันที ตอนเย็นน้องเป็ดกลับมาจากโรงเรียน คุณแม่ก็บอกว่า
วันนี้ของว่างเป็นขนมเค้กของโปรดของน้องเป็ดเลย
น้องเป็ดได้ยินว่ามีขนมเค้กก็กระโดดโลดเต้นใหญ่ คุณแม่เดินเข้าไปหยิบขนมเค้กสีส้มน่าอร่อย ออกมาจากในห้องครัวสองชิ้น แล้วบอกน้องเป็ดว่า
นี่คือขนมเค้กแครอท น่ากินมากเลยใช่ไหมจ๊ะ
น้องเป็ดได้ยินคำว่าแครอทก็หน้าหงิกทันที
อีเค้กแครอทไม่เอาค่ะ น้องเป็ดไม่กิน มันต้องขมแน่ๆเลย
รู้ได้ยังไงว่าขม น้องเป็ดยังไม่ได้ลองเลยนี่จ๊ะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นผักยังไงมันก็ต้องขมแน่ๆค่ะ
น้องเป็ดตอบอย่างมั่นใจ
คุณแม่จะหลอกให้น้องเป็ดกินผักละสิ
อย่าเถียงสิจ๊ะ น้องเป็ดลองกินดูสักคำแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน
คุณแม่พยายามชักชวนให้น้องเป็ดลองชิม
ไม่เอาค่ะ
น้องเป็ดส่ายหน้า แล้วก็ไม่ยอมแตะต้องขนมเค้กเลย ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่คุณแม่เดาได้อยู่แล้ว จึงแกล้งพูดลอยๆว่า
ว้า น่าเสียดายจังเลย งั้นแม่คงต้องกินคนเดียวแล้วสินะ
แล้วก็เอาส้อมตักขนมเค้กเข้าปาก
ว้าว อร่อยจังเลย น้องเป็ดจะไม่กินจริงๆหรอเนี่ย
น้องเป็ดเห็นคุณแม่กินขนมเค้กอย่างเอร็ดอร่อย ก็กลืนน้ำลายเสียงดัง แต่ก็ยังเถียงว่า
ไม่จริงหรอก เค้กผักจะอร่อยได้ยังไง คุณแม่หลอกน้องเป็ด
คุณแม่เห็นน้องเป็ดปากแข็ง จึงกินขนมเค้กจนหมดคนเดียว แล้วเดินเอาจานไปล้างในห้องครัว โดยแกล้งทำไปลืมขนมเค้กที่เหลืออีกชิ้นไว้บนโต๊ะ เมื่อน้องเป็ดเห็นว่าคุณแม่ไม่อยู่และรออยู่นาน ก็ไม่มีวี่แววว่าจะเดินกลับมา น้องเป็ดก็ค่อยๆเดินย่องเข้าไป เอาส้อมตักขนมเค้กมาชิมอย่างอดใจไม่อยู่ และเมื่อขนมเค้กเข้าปากแล้ว น้องเป็ดก็ตาโตอย่างตกใจ
ว้าว ขนมเค้กนี่อร่อยจัง ไม่เห็นขมเลย
น้องเป็ดคิดในใจ แล้วก็กินขนมเค้กอย่างเอร็ดอร่อย โดยไม่รู้ว่าคุณแม่แอบมองน้องเป็ดอยู่
ขนมเค้กอร่อยใช่ไหมจ๊ะน้องเป็ด
น้องเป็ดได้ยินเสียงของคุณแม่ก็สะดุ้งโหยง ทำหน้าเขินๆที่โดนจับได้ แล้วถามคุณแม่ว่า
อืม เป็นเค้กผักแท้ๆ แต่ทำไมไม่ขมเลยล่ะคะ
ก็แม่บอกแล้วไงจ๊ะว่าไม่ขม น้องเป็ดเอาแต่เถียงไม่ยอมลองชิมก่อน เกือบจะพลาดของอร่อยไปแล้ว และไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะ จำที่ตอนแม่บอกให้น้องเป็ดเก็บของเล่นและทำการบ้านได้ไหมจ๊ะ น้องเป็ดเถียงแม่แล้วก็ไม่ยอมทำตาม ผลสุดท้ายเป็นยังไง
น้องเป็ดนึกย้อนไปหลายวันก่อน คุณแม่ให้เก็บของเล่น แต่น้องเป็ดไม่ยอมเก็บ ตอนหลังน้องเป็ดก็เดินสะดุดของเล่นที่วางรกที่พื้น และตอนที่คุณแม่บอกให้น้องเป็ดทำการบ้านก่อนออกไปเล่น แต่น้องเป็ดไม่ทำวันนั้น พอกลับมาที่บ้าน น้องเป็ดก็เหนื่อยจนหมดแรง เข้านอนแต่หัวค่ำ แล้วก็ลืมทำการบ้าน โดนคุณครูทำโทษเลย
น้องเป็ดไม่ได้เก็บของเล่น เลยเดินสะดุดของเล่นได้แผล น้องเป็ดไม่ทำการบ้าน ก็เลยโดนครูดุ
น้องเป็ดพูดเสียงอ่อย
เห็นไหมจ๊ะ ที่น้องเป็ดเถียงเนี่ยมันไม่ได้มีผลดีอะไรเลย คนเจ็บตัวคนถูกดุก็น้องเป็ดทั้งนั้น ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ ว่าการเถียงและไม่ยอมเชื่อฟังเนี่ยมันไม่ดียังไง
น้องเป็ดรู้แล้วค่ะ ต่อไปน้องเป็ดจะเชื่อฟังคุณแม่
น้องเป็ดรับปากและตั้งใจว่าจะพยายามปรับปรุงตัวเองใหม่ เพื่อนๆดูไหมคะ ว่าการชอบเถียงเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย มันทำให้เรากลายเป็นเด็กก้าวร้าว ไม่น่ารักอีกด้วย แต่ไม่ใช่ว่าการที่เราโต้แย้งกับผู้ใหญ่จะเป็นการเถียงเสมอไป เพื่อนๆต้องแยกแยะให้ออกระหว่างการแสดงความคิดเห็นและการเถียงนะคะ การแสดงความคิดเห็นนั้นมีเหตุผลรองรับ และไม่ต้องการเอาชนะ แต่การเถียงเป็นการใช้อารมณ์มากกว่าใช้เหตุผล และต้องการให้อีกฝ่ายคิดหรือทำตามที่เราต้องการ อย่าลืมนะคะว่าไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับคนที่ชอบเถียงหรอก
แม่ได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงมันโหยหวนชอบกล ได้ยินสิพ่อ งั้นเราออกไปดูกันเถอะ พ่อจ๋าแม่จ๋า มิวกี้ ตอนนี้หนูได้รับกรรมที่ทำไว้กับพ่อแม่แล้วนะจ๊ะ หนูกลายเป็นเปรตเที่ยวขอส่วนบุญ ร่างกายของหนูเต็มไปด้วยบาดแผลผุพอง หนูเจ็บปวดเหลือเกินจ้า หนูกราบขอโทษพ่อ หนูกราบขอโทษแม่ ตอนที่หนูยังมีชีวิตอยู่ ไม่เคยทำสิ่งดีๆให้พ่อกับแม่เลย อโหสิกรรมให้หนูด้วยนะจ๊ะ โถเอ้ยลูกแม่ช่างน่าเวทนาเสียจริงๆ พ่อกับแม่ไม่คิดถือโทษโกรธลูกเลย เราสองคนอโหสิกรรมให้หนูนะลูก